สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้
ครับผม
วันนี้จะมาดูกันถึงเรื่องผักที่มีวิตามินซีสูงค่ะ
ใช่
ว่ามีเท่าไหร่อย่างไร คราวนี้มาดูกันก่อนค่ะโค้ชพี่ตุ้มว่า
ครับผมว่า
วิตามินซีเนี่ยช่วยอะไรกับร่างกายเราบ้างนะคะ
ครับ
ข้อแรกค่ะ
ครับ
ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ครับผม
อ่าข้อสองเพิ่มภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
ครับ
แล้วก็ข้อสามอะไรคะ
ข้อสามก็คือช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยดูดีขึ้นมันมีมีผิวพรรณมันผ่องใสขึ้น
อ่า ใช่คราวนี้มาดูกันค่ะว่ามีผักอะไรบ้างที่วิตามินซีสูงผักอะไรบ้างคะ
ครับผม ใช่ ใช่เพราะว่าโดยโดยปกติเราคิดว่าผลไม้จะมีวิตามินซีสูงใช่ไหมในผักก็มีวิตามินซีด้วยเช่นเดียวกันยกตัวอย่างอย่างแรก
ค่ะ คือ
พริกหวานครับ
พริกหวานอ้าวพริกหวานร้อยกรัม
ครับผม
เทียบกับร้อยกรัมแล้วกันให้วิตามินซี
มันให้ครับผมมันให้วิตามินซีก็คือ แปดสิบจุดสี่ มิลลิกรัม
อ๋อ
อืมอืม
อันดับที่สองคือ
คือบรอกโคลี
บรอกโคลีนี่เรารู้จักอยู่แล้วหนึ่ง
อ่ามันไม่เปรี้ยวนะใช่ไหมแต่มันให้วิตามินซีด้วยครับผม
อ่าใช่ หนึ่งร้อยกรัมให้วิตามินซีเท่าไหร่คะ
แปดสิบเก้าจุดสอง มิลลิกรัมครับ
อืมอันที่สามมาบอกมา
ผักคะน้า
ผักคะน้าง่ายๆบ้านเรานี่เองค่ะหนึ่งร้อยกรัมให้วิตามินซีเท่ากับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด มิลลิกรัมครับผม
อ่าใช้ได้เลยแบบอย่างที่สี่
ปวยเล้งครับ
ปวยเล้ง
กินสุกี้ต้องมีปวยเล้งอ่า
ให้วิตามินซีเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมครับ
และอย่างที่ห้าค่ะ
ใบมะรุม
ใบมะรุมหนึ่งร้อยกรัมให้วิตามินซี
ครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิกรัม
ค่ะคราวนี้เนี่ยทุกคนก็คงได้ยินกันแล้วว่าผักก็มีวิตามินซีเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมื้ออาหารทุกมื้ออย่าลืมเพิ่มผักกันนะคะและอย่าลืมผักวิตามินซีสูงเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ คลิปดีๆแบบนี้จาก
ครบทุกครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
ห้าสิบยังฟิตได้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ